วันนี้เรามาเที่ยวที่ทะเลหมอก กรุงชิงอำเภอนบพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช แม้จะมาในเวลา 9 โมงเช้า แต่ยังมีหมอกให้เห็นเป็นทิวแถว ซึ่งบรรยากาศก็สวยสดงดงามเย็นสบาย ร่มรื่นด้วยธรรมชาติ สายหมอกขาวนวลตายิ่งนัก ชวนให้ น่าสัมผัส สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบท่องเที่ยวตามธรรมชาติ ควร จะหาโอกาสมาสักครั้งหนึ่ง ในการเดินทางในช่วงหนึ่งของชีวิตของคุณ เพราะนี่คือธรรมชาติที่สวยสดงดงามน่าสัมผัส สำหรับนักเดินทางที่ชอบธรรมชาติ ซึ่งไม่ควรจะพลาด ความสวยงามชิ้นนี้ ถือเป็นประติมากรรมธรรมชาติที่สร้างสรรค์ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวครับ